ครับสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาแจกสูตรผัดเผ็ดหมูสามชั้นย่างกันนะครับผม ใครมีหมูสามชั้นย่างเหลือๆจากปาร์ตี้เมื่อคืนนะมาทำกันดีกว่า ทำยังไงไปดู
กดชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่น้ำมันหมูนะครับผมพร้อมกากหมูลงไปก่อน ตามมาด้วยพริกแกงเผ็ดนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดให้พริกแกงหอมเลยนะครับ นี่ ยูยียูยีแบบนี้เลย ดูจบนะครับผมอร่อยทันทีเลย นี่ ใส่ลงไปเลยนะครับหมูสามชั้นย่าง ผมทำการหั่นเรียบร้อยละ สามชั้นประมาณชิ้นเดียวนะครับชิ้น ใหญ่ๆชิ้นหนึ่ง พอดีจะผัดแค่จานเดียวนะครับผัดกินเอง แล้วหลังจากนั้นก็เติมน้ำสะอาดนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะหายไปหมดนะฮะ นะ พริกไทยอ่อนนะครับกระชายพริกแดงจินดาหั่นแฉลบนะครับ ปริมาณก็ตามชอบได้เลยนะฮะ ผมมีถั่วฝักยาวเหลือๆก็เลยใส่ลงไปด้วยนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันดีกว่า ด้วยซีอิ๊วขาวนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตัดหวานเล็กน้อยด้วยน้ำตาลทราย การปรุงก็ขึ้นอยู่กับพริกแกงอีกทีนะครับ บางที่มันก็เค็มมาแล้วเนาะแล้วก็ชิมไปแล้วก็ค่อยปรับแต่งรสชาติเอานะครับ ใบมะกรูดนะครับฉีกประมาณ สามถึงสี่ ใบนะครับพอดีผมชอบใบมะกรูดเยอะๆเติมน้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับ แล้วผัดอีกครู่เดียว นี่ดู หูย สีสันน่ากินมากๆเลย โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะที่รักจ๋า ตักราดข้าว พร้อมทานได้เลยนะข้าวมาแล้ว ข้าวมาเย้ว ตักลงไปเลยจ้า เป็นข้าวเช้านะ กับวันที่ฝนตกที่ลำปางนะครับผม ที่ไหนตกบ้างรายงานกันหน่อยนะจ๊ะ ดู โอ้โห ใครจะทอดไข่ ดาวไข่เจียวก็สุดแล้วแต่นะครับ ยังไงผมก็ต้องขอให้ทุกๆท่านนะครับผมกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ดูสิ สีสันไม่ต้องพูดอ่ะ อร่อย อร่อยแน่นอน <laughs> โอ้ย ลูกถ่ายแม่ทำก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ผมทอดเป็นไข่ขยี้นะ เนี่ย น่ากิน น่ากิน